ตั้งครรภ์ได้ สามสิบสอง สัปดาห์แล้วไปผ่าริดสีดวงมาแบบฉีดยาชา ยาชาไม่มีอันตรายต่อน้องใช่ไหม แล้วแบ่งคลอด แล้วเวลาเบ่งคลอดเอง ฝีเย็บหมายถึงแผลเย็บจะแตกไหมใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเลยค่ะ การใช้ยาชาในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการผ่า ริดสีดวงนะคะ หรือในกรณีที่คุณแม่บางท่านเนี่ยมีภาวะฟันผุต้องถอนฟันอย่างเงี้ย เขามีการฉีดยาชาเฉพาะที่นะคะ หรือนะคะมีการใช้ยาชาเนื่องจากต้องมีการผ่าตัดหรือเย็บแผลอะไรแบบนี้ค่ะ ยาชาที่ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ได้มีผลกระทบกับทารกในครรภ์นะคะ ไปไม่ถึงนะคะ ไปไม่ถึง อันนี้ต้องบอกก่อนไม่มีผลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในกรณีที่เป็นแผลที่ผ่าตัด ริดสีดวงทวารเนี่ย ตอนนี้ สามสิบสอง สัปดาห์แล้วนะคะ กว่าจะคลอดเนี่ยเร็วสุดก็ประมาณ สามสิบเจ็ด สัปดาห์เนาะ ก็อย่างน้อยคือเดือนน่ะเกิน หนึ่ง เดือนนะคะ ในระยะเวลา หนึ่ง เดือนเนี่ยแผลที่บริเวณรูทวารหนักส่วนใหญ่มันจะหายแล้วนะคะ คำว่าหายคือหายสนิทนะคะ ไม่ได้มีการปริหรือแตกอะไรได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่ที่ได้รับการผ่าตัดริดสีดวงทวารแล้ว แล้วคลอดเองในอนาคตนะคะ ก็สามารถที่จะคลอดได้ค่ะ ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่ทำให้บอกว่าเราไม่สามารถคลอดเองตามธรรมชาติได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า ในช่วงที่เราเนี่ยผ่าตัดไปแล้ว หมายถึงเรารักษาไปแล้วถูกไหมคะ แต่ว่าพอเรามาเบ่งคลอดเนี่ย ตัวริดสีดวงทวารมันอาจจะเป็นซ้ำได้นะคะ มันอาจจะเป็นซ้ำได้ อันนี้ก็คือก็ต้องรอดูในช่วงระหว่างการคลอด แล้วก็ต้องรอดูหลังคลอดอีกทีค่ะ ว่าตัวโรคริดสีดวงของเรามันจะกลับมาเป็นซ้ำไหมแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณแม่หายเร็วๆนะคะ แล้วก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็น้องด้วยค่ะ